โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนนะฮะ ในวันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะทำคลิป จากคอมเมนต์หนึ่งนะที่เม้นในคลิปผมล่าสุดนะฮะ มีน้องคนนี้มาบอกว่าสอนเล่น Freedom หน่อยผมก็มองว่าผมเคยทำคลิปว่าทำไมหมัด Freedom มันถึงอ่อนในช่องผมนะในวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีทำให้แบบสไตล์นี้เราเล่นแล้วมันเก่งมันเทพนะทุกคน หลังจากที่ผมบ่นสไตล์นั้นมาประมาณ <laughs> เมื่อเดือนที่แล้วนะทุกคน โอเคนะทุกคนก็สไตล์ Freedom เนี่ยทุกคนก็รู้ว่ามันมี3 skill ในตัวมันเองนะทุกคน ก็ skill แรกนะ skill ที่มันเดินไวๆอ่ะแนะนำให้ใช้ตอนที่ เราไม่ได้เข้าไปบวกนะครับใช้ตอนที่แบบเราเลือดกำลังรีหรือไม่ก็ ฝั่งตรงข้ามมันแบบมันไล่ล่าเราอะเข้าใจลงว่า <laughs> ใช้ตอนแบบในการเอาตัวรอดไม่ก็ใช้ตอดให้ฝั่งตรงข้ามรำคาญนะทุกคน ส่วน skill ที่2นะครับหรือหลายคนที่ชอบเรียกว่า skill Hitman นะ skill นี้ใช้เมื่อต่อเมื่อเวลาเราบุกฝั่งตรงข้ามนะทุกคนแบบ เดินไปใกล้ๆแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็แบบ กดตีเลยนะฮะเราจะได้ตีเขาจากไกลๆเหมือน Hitman นะทุกคน ส่วน skill ของ Smash นะทุกคนอันสุดท้ายก็ใช้ในยามที่ต้องการที่จะเจาะโล่ฝั่งตรงข้ามหรือต้องการที่จะปิดเกมอย่างรวดเร็วนะฮะ แต่คือสไตล์เนี้ยไม่ใช่สไตล์ดิ skill นี้นะฮะของ Freedom เนี่ยใช้ยากที่สุดแล้วนะฮะแต่ ข้อดีมันก็มีนะทุกคน คือมันสามารถเจาะโล่ของทุกสไตล์ได้ประมาณ 50% นะฮะแล้วก็แน่นอนครับ M2 มันรุนแรงอยู่แล้วนะทุกคน แต่ก็นะฮะอย่างที่ผมบอกมันใช้ยากนะทุกคนนะถ้าเจอคนเก่งๆนี่แบบเขาหลบ M2 เราได้แบบโอ้โหชิวๆเลยนะทุกคน แต่คือทุกคนดูนะดูจิตวิทยาการใช้ผมนะทุกคน <laughs> เมื่อกี้จะสังเกตได้ว่า ถ้าสมมติ M2 ของ skill Smash มันติดเคาน์เตอร์เนี่ยโคตรแรงเลยนะทุกคนนะ เนี่ยเดี๋ยวดูจากภาพช้าเนี่ยเห็นปะ ก็เอาเป็นสรุปว่าสไตล์ Freedom เนี่ยก็เป็นสไตล์ที่ครบเครื่องนะเพราะว่าเราสามารถใช้ได้ทุกสถานการณ์นะทุกคนแต่ สาเหตุที่มันอ่อนก็เพราะว่าน้อยคนนะฮะที่สามารถปรับมาใช้ได้นะฮะ ก็คือถ้าสมมุติคนที่สามารถปรับมาใช้ได้ทุกสถานการณ์เนี่ยมันจะเก่งนะแต่ถ้าใครทำแบบไม่ได้ก็มันก็จะอ่อนนะอะไรประมาณนั้น <laughs> โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะครับผม